สวัสดีครับ วันนี้มีสาระดีๆมาฝากเช่นเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาจุดไฟด้วยแผงไข่ไก่ แผงไข่ไก่มีประโยชน์มากมายนะครับ ใช้ในการปลูกผัก ใช้ในการเพาะชำต้นไม้ เพาะกิ่งพันธุ์ต้นไม้นะครับ และที่สำคัญนะครับยังสามารถใช้ในการจุดไฟได้ด้วย ช่วงนี้ฤดูฝนนะครับ อากาศชื้นแห้งนะครับ ไม่สามารถที่จะจุดไฟให้ติดได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้นำแผงไข่ไก่นะครับ มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ ประมาณสัก5เซนติเมตรนะครับ ตัดไว้เยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าฤดูฝนได้ใช้เยอะแน่นอนนะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็นำมาแช่น้ำมัน น้ำมันที่ผมใช้ก็เป็นน้ำมันพืชที่เหลือจากการทอดไข่ทำอาหารนะครับ แช่ลงไปนะครับ หรือไม่ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำไปผึ่งแดดให้แห้งนะครับ ถ้ามันยังไม่แห้งนะครับ มันจะจุดไฟติดยากนะครับ เพราะวัสดุจะมีความชื้นนะครับ แต่ถ้าวัสดุได้ตากแดดนะครับ แห้งนะครับ จะเป็นเชื้อไฟอย่างดีเลยครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ผมตากไว้แค่นะครับ 1 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าจะรีบทำคลิปให้ FC ดูนะครับ หลังจากนั้นนะครับนำมาใช้งานครับ จุดไฟแบบนี้เลยนะครับ ติดไฟดีมากครับผม ที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องใช้กิ่งไม้พลาสติก ไม่ต้องใช้อะไรนะครับ ใช้แค่แผงไข่จุ่มน้ำมันพืชนะครับ สามารถที่จะจุดไฟให้ติดได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อากาศชื้นฝนตกแค่ไหนก็สามารถทำได้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ